คนสวัสดีตอนบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนมีนาทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิว แล้วก็มาดูว่าการเดินทางไปยังรถไฟฟ้าทางไกลนะครับของรฟทนะครับ ซึ่ง ก็ต้องมาขึ้นที่นี่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานหรือว่าสายใต้นี่ครับทุกคน ตอนนี้หัวลำโพงของเรานะครับก็ ให้วิ่งเปิดบริการเฉพาะระยะใกล้นะทุกคนซึ่งก็เป็นสามารถก็เป็นทางสายตะวันออกไปยังปราจีนบุรีฉะเชิงเทราหรืออไปทางเส้น หนองปลาดุกหรือว่าไปใกล้ๆกรุงเทพนี้ทุกคนก็นี่ครับพอเรา ขึ้นรถ บันไดเลื่อนมานะครับจาก เอ็ม อาร์ ที ทุกคนนี้ครับก็จะมาโผล่ข้างบนนี้ครับทุกคนก็ให้เลือกนะครับทุกคนก็จะมีป้ายบอกครับเห็นไหมครับว่า ทางออกที่หนึ่งนี่ครับนี่ครับ ก็ยังไปยังปูนซีเมนต์ไทยครับที่ครับหรือว่าชุมทางบางซื่อครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปที่สถานีกลางอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์นี่ครับสถานีกลางบางซื่อครับเราต้องออกทางออกหมายเลขสามนี้ทุกคนก็จะมีป้ายบอกเลยครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ก็ถ้าใครไม่เคยมานะครับก็ให้ศึกษานะครับทุกคนให้ดูนี่ครับก็ไม่ยากครับเพราะว่าทุกที่ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกชัดเจนเลยครับนี่ครับเป็นทางออกหมายเลขสามหมายเลข สองตรงนี้ครับทุกคนก็ จะมีทั้งรถไฟชานเมืองสีแดงครับซึ่งวิ่งทางไปทางบางซื่อตลิ่งชันแล้วก็บางซื่อรังสิตครับทุกคนนี้ครับแล้วก็เป็นรถไฟทางไกลสายเหนืออีสานใต้นี้ครับทุกคน ก็มีเชียงใหม่มีเด่นชัยหนองคายอุบลราชธานีแล้วก็ทางใต้ก็จะเป็นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่กันตังยะลาสุไหงโกลกแล้วก็ปะดังเบซาครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่ซื้อตั๋วแล้วต้องการมาซื้อตั๋วที่นี่นะครับก็แนะนำนะครับคนไทยหรือว่าต่างชาตินะครับต้องนำพาสปอร์ตตัวจริงหรือว่าบัตรประชาชนนำมาด้วยนะทุกคนเพื่อในการซื้อตั๋วออกบัตรโดยสารครับนี่ครับก็ไปดูทุกคนนี่ครับผมจะพาทุกคนออกไปนะครับ อ่านี่คือทางออกนะครับ พอออกมาตรงนี้นะทุกคนนี่ครับก็จะมีนี่ครับมีป้ายสัญลักษณ์บอกครับทุกคนนี่ครับไปยัง รถไฟฟ้าสายสี แดงครับแล้วก็ไปยัง
เรื่องการใช้บันไดเลื่อน
สถานีกลางบางซื่อครับทุกคนนี่ครับ
กรุณายืนกับราวบันได และชูมือหนุนหลังของท่านขณะขึ้น ลง และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่งขณะอยู่บนบันไดเลื่อน
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. For usage of escalator.
ครับตามทางก็จะมีลูกศรสีแดงบอกครับว่าเป็น red line นะครับนี่ครับซึ่งรถไฟสายสีแดงนี่ก็เป็นทางเดียวกับที่จะไปทางรถไฟทางไกลนะทุกคนนี่ครับก็จะมีป้ายบอกครับทุกคนนี่ครับไปยังสถานีกลางบางซื่อนี่ครับ นี่ครับก็เดินมาเรื่อยทุกคนนี่ครับแล้วก็เลี้ยวตามลูกศรเลยครับเห็นไหมครับมีจะมีลูกศรบอกนี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือชั้น B นะทุกคนชั้นใต้ดินชั้น B ครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปที่ชั้น G ครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับถ้าจะย้อนกลับนะ เอ็ม อาร์ ที ก็ย้อนกลับไปทางเดิมแล้วครับเห็นไหมครับนี่ฮะ แต่ว่าตอนนี้นะผมจะพาทุกคนไปดูว่าการซื้อตั๋วออกจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับของรถไฟสายสีแดง และก็รถไทยรถไฟทางไกลนี่ครับ จะซื้อตั๋วแล้วก็ จองได้ตรงไหนบ้างครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับตรงมันก็จะมีป้ายบอกว่าทางเข้าอาคารนะทุกคนนี่ครับทางเข้าอาคารตรงนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นบันไดนะทุกคนถ้าใครอยากเดินขยันเดินนะครับก็ขึ้นบันไดได้ครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเดินนะครับทุกคนก็ทางเข้าที่สองนะครับเป็นป้ายที่สองตรงนี้ครับก็จะเป็นบันไดเลื่อนครับทุกคนนี่ครับนี่ครับขึ้นไปยังชั้น G ครับนี่ครับแล้วก็ เลี้ยวตรงนี้เลยครับทุกคนนี่ครับ เลี้ยวขึ้นมาชั้น G ครับนี่ฮะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านแล้วก็สะดวกสบายทุกคนนะครับต่างจากหัวลำโพงมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่าหัวลำโพงนี้คือจะคึกคักไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนล่อนเร่คนจรนะครับที่อาศัย สถานีตัวสถานีเป็นที่หลับนอนครับแล้วก็มีพวก วินมอไซค์วินตุ๊กๆวินแท็กซี่เยอะแยะแต่ว่าที่นี่ครับคนที่ไม่มีธุระนะครับเขาก็จะไม่อนุญาตให้เข้ามาได้ครับนี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่เดินสายเดินทางโดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือว่าระยะไกลครับทุกคนนี่ครับ ทุกคนพอเรามาถึงตรงนี้นะครับตรง ชั้น G นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับก็จะมีบอกนะครับมีป้ายบอกแล้วครับทุกคนนี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรถไฟที่จะไปทางสายใต้ครับ สี่ร้อย เมตรนี่ครับ ทุกคนเห็นไหมฮะนี่ฮะ สี่ร้อย เมตรนี่ครับ ถ้าจะไปทางอีสานหรือว่าสายเหนือนี่ครับก็ สี่ร้อย เมตรเหมือนกันทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ สี่ร้อย เมตรตรงนี้นี่ครับเห็นไหมครับนี่ เนี่ย เห็นผู้โดยสารที่ออกมานี่คือผู้โดยสารที่เดินทาง มาทางจากบางซื่อหรือว่าผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงที่บางซื่อนะทุกคนนี่ครับเป็นคนที่ออกมานะครับ แต่ว่าเราจะไปดูครับว่าเราโอเค เราจะไปดูว่าทางอีสานทางเหนือนะครับ เราจะเดินทางกันยังไงครับทุกคนนี่ครับพอมาถึงตรงนี้นะทุกคนพอเราเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีนี่ครับช่องจำหน่ายตั๋วนี่ครับเห็นไหมครับช่องจำหน่ายตั๋วตรงนี้ก็คือเป็นช่องจำหน่ายตั๋วระยะไกลนะครับ ทางไกลนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ ซึ่งก็ต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยนะทุกคนนี่ครับมาในมาในการอจองหรือว่าสำรองที่นั่งครับทุกคน แต่ว่า ตรงนี้นะครับทุกคนเป็นการสำรองไอ้การจ่ายตั๋วออกตั๋วนะครับ เป็นรถไฟสายสีแดงนะครับนี่ครับนี่ฮะ จะให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ก็จะเป็นสายสีแดงซึ่งวิ่ง จากบางซื่อนี่ครับไม่ว่าจะไปทาง ตลิ่งชันนี่ครับหรือว่าจะไปทางรังสิตนี่ครับนี่ครับเป็นตั๋วออกโดยสารนี่ครับทุกคนนี่ครับ ซึ่ง พอหลังจากที่เราได้ตั๋วนะครับหมายถึงว่ารถไฟสายสีแดงนะคุณต้องเข้าทางสถานีนี้ทุกคนเห็นไหมครับ เราต้องเข้าในตัวสถานีนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ รถไฟสายสีแดงนะทุกคนที่จะไปยัง รังสิตนะครับไปที่รังสิตหรือว่าไปทางหลักสี่นะครับเราต้องขึ้นไปแล้วก็ไปรออยู่ที่ชานชาลาที่สามที่สี่นะครับทุกคนชานชาลาที่สามที่สี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเดินทางไปยังตลิ่งชันนะครับตลิ่งชันพอขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งนะครับก็ต้องไปรอที่ชานชาลาแปด เก้า สิบประมาณนี้ครับทุกคนนี่ครับ ชานชาลาที่แปดที่เก้าครับนี่ฮะ ก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเข้าไปในแล้วก็จะมีป้ายบอกครับ ขอให้เราอ่านภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้ครับก็จะมีป้ายบอกครับแต่ถ้าใครจะไปยัง อีสานหรือว่าเหนือนะทุกคนพอเรามาถึงตรงนี้เสร็จแล้วทุกคนนี่ฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีประตูบอกนะครับทุกคนมีประตูบอก เห็นไหมครับเราก็ต้องเดินทางตามทางนี้ไปเรื่อยๆครับเห็นไหมครับนี่ครับ ก็นี่ครับ ขวามือสุดนะทุกคนพอถึงขวามือสุดนี่ครับก็จะมีประตูครับทุกคนเห็นไหมครับมีประตูบอกนะครับนี่ก็เราจะเดินไปเรื่อยๆประมาณค่อนข้างจะไกลนะทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับจะบอกนี่ครับ นี่ครับรถไฟขาออกเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นสายเหนือสายอีสานครับนี่ครับอ่าเราต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับทุกคนอีกหนึ่งชั้นที่ชานชาลาที่หนึ่งหรือสองนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นทางไกลทางอ่าทางเหนือนี่ครับทางอีสานนี่ครับเนี่ยเนี่ยก็ลองไปดูครับทุกคนว่าจะไกลแค่ไหนครับแต่ว่าผมเคยมาแล้วครับก็เดินทางจากนี่นะครับประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยเมตรทุกคนนี่ครับเพื่อไปยัง ประตูสุดท้ายนะครับ ประตูที่ เก้าที่สิบนี้ครับทุกคน คือแต่ละประตูตรงนี้ครับทุกคนก็จะมีหมายเลขบอกครับว่าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ออกไปข้างนอกทุกคนก็จะเจอรถโดยสารประจำทางรถแท็กซี่นี่ครับเห็นไหมครับนี่ที่วิ่งมานี่ครับก็สามารถเชื่อมไปยัง ต่อไปยังอ่า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที สถานีอื่นได้เลยครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับเขาก็รองรับสำหรับรถไฟความเร็วสูงด้วยครับทุกคนนี่ครับก็อนาคตอีกไม่ไกลนะครับทุกคนแล้วก็จะมีรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงทางสายอีสานครับซึ่งวิ่งไปยังจังหวัดหนองคายครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ก็คาดว่าคงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับเราถึงจะมีรถไฟความเร็วสูงขึ้นมาที่นี่ครับทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมครับที่นี่ก็จะมีห้องน้ำสะอาดนะครับมีเกือบๆทุกประตูเลยครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงประตูที่สิบสองแล้วครับเห็นไหมครับนี่
โปรดทราบ ขณะนี้ได้เวลาออกของขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่งหกเก้าปลายทางยะลาขอบคุณครับ
ประตูสิบสองนี้ก็ยังไม่ใช่นะทุกคนต้องเดินไปอีกครับ เห็นไหมครับนี่
Attention please, the rapid train number one six nine to Yala departs now.
ไปอีก
Thank you.
ที่นี่ค่อนข้างจะกว้างมากแล้วก็ดูสะดวกสบายโอโถงครับมันทำให้ที่นี่ดูไม่พลุกพล่านจอแจมากครับไม่ดูแออัดครับเราเดินไปอีกทุกคนประตูที่สิบสองเสร็จแล้วก็เป็นประตูที่สิบ อันนี้ประตูที่สิบเอ็ดครับทุกคนนี่ฮะประตูที่เจ็ดจุดนัดพบที่เจ็ดประตูที่สิบเอ็ดนี่ฮะ ก็จีหมายหมายเลขบอกแล้วทุกคนนี่ครับ เดินไปได้เลยครับถ้าเราไม่รู้ก็เราถามเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้า ใครได้ดูจนจบก็จะเข้าใจว่าการเดินทางมายังที่สถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ครับมีความง่ายและก็สะดวกแค่ไหนครับทุกคนนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นประตูที่สิบครับทุกคนนี่ครับ โอ้ประตูที่สิบ เราต้องเดินย้อนกลับไปอีกนะครับประตู เดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับว่าประตูที่เท่าไหร่ น้องขอโทษนะครับประตูที่เท่าไหร่ครับที่จะเดินทางไปยังสายอีสานใต้ครับประตูที่เท่าไหร่
ก็ถ้าใกล้สุดก็จะเป็นประตูตั้งแต่ประตูแปดประตูเจ็ดนะคะ แล้วก็ประตูหกประตูห้าก็สามารถที่จะเลี้ยวขวาก็ไปสู่ชานชาลาได้
โอเคอันนี้คือเดินไปเรื่อยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูสิบนะคะเดินถัดไปก็เป็นเก้าแปดเจ็ด
สิบ มีทั้งหมดกี่ประตูครับตรงนี้ทางออก
อ่าจริงๆเราจะมีทั้งหมดอ่ะสิบสี่ประตูแต่จะเปิดจริงๆก็คือจะเป็นประตูหนึ่งประตูสี่ประตูห้า
สิบสี่ประตู อ๋อไม่ได้ ไม่ได้เปิดทุกประตูก็คือสลับฟันปลาไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อมีทั้งหมดสิบสี่ประตูทางออกขอบคุณมากครับ
ใช่
โอเคทุกคนก็ที่ผมออกขึ้นมาครั้งแรกตรงที่จำหน่ายตั๋วนั่นคือประตูที่สิบสี่นะครับทุกคนประตูหมายเลขสิบสี่แล้วก็เราต้องเดินย้อนกลับมายังประตูที่เขาบอกว่าประตูประตูที่เจ็ดที่แปดที่เก้านี่ครับทุกคนก็สามารถเข้ามาได้ครับแล้วก็ประตูทางออกนี้ก็เขาไม่ได้เปิดทุกประตูนะครับเป็นบางประตูครับทุกคน และกลางคืนที่นี่นะครับเขาก็จะไม่ให้คนข้างนอกเข้ามา หลับนอนพักผ่อนนะครับทุกคน จะให้ดูรีวิวห้องน้ำนะครับที่นี่ดูสะอาดมากนี่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับนี่ครับแล้วก็ห้องน้ำผู้ชายครับ ดูกว้างขวางมากครับถ้าเทียบกับสถานีที่หัวลำโพงแล้วโอ้โหทุกคนมันต่างกันจริงๆเลยจะให้ดูห้องน้ำนะครับทุกคน นี่ครับแต่ว่าคงไม่มีที่อาบน้ำครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ มีห้องน้ำคนพิการด้วยครับนี่ฮะนี่ครับ ดูโอ่โถงมากนะครับนี่ครับห้องน้ำฝั่งนี้นะครับทุกคนจะให้ดูว่ามีกี่ฝั่งครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นโถปัสสาวะครับนี่ครับเยอะมากเลยนี่ฮะ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับห้องน้ำก็ดูสะอาดมากครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประตูเก้าแล้วครับทุกคนประตูเก้าตรงนี้ก็ไม่เปิดทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดทุกประตูอย่างที่ผมบอกครับอันนี้เขาก็บอกว่าให้ใช้ประตูถัดไปครับนี่เห็นไหมครับนี่ฮะนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกอยู่ครับว่าให้เราเดินต่อไปอีกครับเป็นรถไฟทางไกลนี่ครับเห็นไหมครับนี่ก็ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงทางเข้านะครับทุกคนเห็นไหมครับเขาจะมีกระจกกั้นไว้นี่ฮะ คือถ้าตรงไหนสามารถเข้าได้ครับเขาก็จะเปิดให้กับผู้โดยสารที่มีตั๋วนะครับเข้าไปรอด้านในได้ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ ประตูที่แปดนี่ครับเห็นไหมครับนี่มาถึงประตูที่แปดแล้วครับ ประตูที่แปดตรงนี้ก็ไม่เปิดทุกคนแปด เก้าไม่เปิดนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะมีระบบ รักษาความปลอดภัยที่ดีมากๆทุกคนนี่ครับ อ่าตรงนี้นะทุกคนนี่ครับให้ดูอ่าตรงนี้จะเป็นชานชาลาที่หนึ่งนะครับครับเนี่ย ชานชาลาที่หนึ่ง เห็นไหมครับทุกคน ผู้โดยสารก็สามารถจะรอตรงนี้ได้เห็นไหมครับนี่ชานชาลาที่หนึ่งเขาก็จะบอกว่าเป็นรถไฟทางไกลไปยังเชียงใหม่เห็นไหมครับนี่พอเรามาตรงนี้ก็จะมีลานโล่งเลยครับก็ผู้โดยสารก็สามารถมานั่งรอได้ครับเห็นไหมฮะนี่ ชานชาลาที่หนึ่ง ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าครับไปเชียงใหม่เดินทางเวลา สิบสี่จุดหนึ่งห้า นาฬิกาครับทุกคนทุกคนยังต้องรอข้างล่างนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปเลยนะครับคือตัวชานชาลาต้องอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งครับผู้โดยสารที่มีตั๋วแล้วครับต้องรอที่นี่นะครับต้องรอที่นี่ จนกว่าว่าเจ้าหน้าที่เขาจะประกาศนะครับก่อนที่จะเดินทางนะครับก่อนที่รถไฟจะเดินออกจากที่นี่ครับขบวนที่จะเดินทางนะครับสิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะครับเขาก็จะเรียกให้คนนี่ครับเข้าไปต่อแถวครับเหมือนการขึ้นเครื่องบินนะครับทุกคนนี่ครับตั๋วโดยสารนะครับก็จะเป็น คิว อาร์ code ครับมี คิว อาร์ code ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่าตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ว่าคือต้องมี คิว อาร์ code แสดงนะครับทุกคนให้ดูครับนี่ครับ อ่าเขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องมี คิว อาร์ code แล้วก็ต้องรอในการเรียกขึ้นอย่างตัวสถานีเพราะว่าเขาต้องป้องกันครับคนจรนะครับทุกคนคนจรหรือว่าคนที่ไม่มีตั๋วนะครับอ่าลักไก่นะครับเขาเรียกว่าลักไก่หรือว่าลักลอบเข้าไปยังตัวรถไฟนะครับทุกคนซึ่งมันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับที่สถานีหัวลำโพงครับแต่ตอนนี้ไม่มีทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้ก็ยังปิดอยู่นี่ครับ เวลาต่อไปนะครับช่วงเวลาต่อไปนะฮะตอนนี้ก็น่าจะเป็นขบวนเชียงใหม่ขบวนที่เก้าครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ เวลาออกนะครับเห็นไหมครับทุกคนเวลาออกก็คือหกโมงยี่สิบนาฬิกาครับ หกโมงสี่สิบครับทุกคนแต่ว่าเวลาที่จะขึ้นครับเห็นไหมครับเวลาที่จะขึ้นรถนะครับเขาจะเผื่อเวลาไว้ประมาณยี่สิบนาทีครับทุกคน ยี่สิบนาทีที่ที่เผื่อนี่ครับก็ตรงนี้ครับเห็นไหมครับนี่ตรงจุดตรงนี้ครับนี่ครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ครับมาคอยสแกนนะครับคอยสแกนบัตรโดยสารนะครับเห็นไหมครับให้ดูครับทุกคน บัตรโดยสารนะครับรุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนี่ฮะนี่ นี่ครับนี่ ครับทุกคนต้องมีนะครับทุกคนต้องถือของใครของมันนะครับอ่าไม่สามารถที่จะอ่าถือให้เพื่อนได้นะครับเพราะว่ามันจะมีสแกนครับมีชื่อของเราครับมีหมายเลขขบวนครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพอเราสแกนตรงนี้ผ่านนะทุกคนมันก็จะมีบันไดเลื่อนนี่ครับเห็นไหมครับจะให้ดูนะครับ เป็นลิฟต์นะครับบันไดเลื่อนขึ้นไปยังชานชาลาที่หนึ่งที่สองเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับ เราก็สามารถ ขึ้นไปบนรถไฟฟ้าได้เลยครับตอนนี้ถ้าเกิดเราได้ผ่านตรงจุดสแกนแล้วครับนี่ครับ ตรงฝั่งนี้ก็จะมีผู้โดยสารเยอะเหมือนกันนะทุกคนนี่ครับนี่ครับ มารอนะครับทุกคนมารอ นี่ฮะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากทุกคนแล้วก็ดูสะอาดมากนะฮะเนี่ย ใครอยากซื้อของใครอยากซื้อขนมขบเคี้ยวทุกคนก็มีพวกร้านค้านะครับที่นี่ให้นะครับแต่ว่า อ่าเท่าที่ดูนะครับยังไม่มี food court นะครับทุกคนยังไม่มีเป็นศูนย์อาหารบริการครับนี่ครับส่วนมากก็จะเป็นมินิมาร์ทเป็นร้านค้าสะดวกซื้อซะมากกว่าครับนี่ฮะ นี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลมีรปภดูแลครับซึ่งก็เป็นข้อดีครับทำให้อ่าคน เร่ร่อนหรือว่าคนข้างนอกเข้ามาอาศัยอ่า หลับนอนหรือว่ามาก่อความวุ่นวายเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ข้างในได้ครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับมันก็จะมีนี่ครับเป็นพวกร้านอาหารนี่ครับใครที่มาแล้วหิวครับก็มีของกินครับบริการตลอดเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ อ๋อมีศูนย์อาหารตอนนี้มีศูนย์อาหารแล้วใช่ไหมครับพี่ ข้างนอกชั้นไหนครับ อยู่ชั้นนี้ใช่ไหมครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะครับมันมีศูนย์อาหารแล้วครับทุกคน มี food court แล้วเพราะว่าตอนที่ผมมาครั้งแรกครับตอนที่เปิดใหม่ครับยังไม่มีครับทุกคนตอนนี้มี food court มีศูนย์อาหารแล้วครับ ไปดูด้วยกันแล้วครับทุกคน ก็ ถ้าใครจะเดินทางก็เผื่อเวลามานะครับ เผื่อมาเผื่อเวลาก่อนเครื่องก่อนรถสารถไฟออกสักชั่วโมงสองชั่วโมงครับมาสำรวจหรือว่าเผื่อว่าหลงทางหรือว่าเข้าผิดทางจะได้มีเวลานะครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างจะกว้างมากครับแล้วก็ก่อนมาถึงเวลาเราก็มีเวลาที่จะมานั่งหาอะไรทานครับ นี่ครับมี Dunkin' Donuts ด้วยครับทุกคนนี่ครับ ดูแบบทันสมัยมากทุกคนนี่ครับเราสามารถอวดให้กับ คนต่างชาติ ได้เลยว่าเรามี สถานีรถไฟที่สวยที่ใหญ่ครับทุกคนนี่ครับ เห็นเขาชี้มาทางนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่า ศูนย์อาหารอยู่ตรงไหนครับนี่ฮะ อันนี้เฉพาะเจ้าหน้าที่อันนี้คือตัวอย่างนะคนให้ดูแพลนครับให้ดูโมเดลของ รถไฟฟ้านะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ดูใหญ่มากอันนี้คือชานชาลานะครับนี่ครับชานชาลาเข้าออกตัวสถานีนี่เห็นไหมครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ครับเห็นไหมครับมีชานชาลา ชานชาลานี่ครับที่เรียกว่าหนึ่ง สองนี่ครับนี่ครับหนึ่ง สองนี่ครับสาม สี่นี่ครับเวลาเราขึ้นมาเราต้องดูด้วยนะครับว่าชานชาลาที่จะ เราขึ้นเนี่ยอยู่ชานชาลาที่เท่าไหร่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ มีชานชาลาที่เข้านะครับทุกคนหมายถึงว่า ชานชาลาที่มาถึงตัวสถานีแล้วก็ชานชาลาที่ออก ไปยังสถานีครับไปยังต่างจังหวัดครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับเป็นโมเดลที่ใหญ่มากครับทุกคนนี่ครับ สาเหตุที่ใหญ่ตรงนี้เพราะว่าเขาต้องการให้ที่นี่เป็นศูนย์กลางของรถไฟทุกชนิดนะครับทุกคนทั้งรถไฟ เอ็ม อาร์ ที อ่ารถไฟ อ่า สายสีแดงนะครับรถไฟ ระยะไกลครับวิ่งทางไกลครับของรฟทหรือแม้แต่รถไฟความเร็วสูงครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มากครับนี่ครับ โอเคทุกคนเราไปดูศูนย์อาหารครับว่าอยู่ตรงไหนครับ Hi อ่าประตูที่สี่อีกฟากหนึ่งนี่ครับของอ่าสถานีกลางบางซื่อครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับตรงชั้นอ่าชั้นหนึ่งนะทุกคนนี่ครับชั้นชั้นชั้น จี นี่ครับทุกคนนี่ครับอีกฟากหนึ่งตรงนี้ครับตรงก็ข้างนอกนี่ครับก็มีที่จำหน่ายตั๋วโดยสารเหมือนกันทุกคนเลยครับเห็นไหมฮะครับมีทั้งข้างในนะครับข้างใน อ่าที่มีห้องแอร์ครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็สามารถซื้อตั๋วโดยสารเดินทางในระยะไกลได้ทุกคนเฉพาะทางไกลนะทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับนี่จะไปทางใต้ทางเหนืออีสานนี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับทุกคนหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สามารถไปซื้อข้างในได้ครับในการกรณีที่ผู้โดยสารนั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มานะทุกคนก็ ต้องไปซื้ออีกอ่าอีกฟากหนึ่งครับแต่ว่าตรงนี้ครับตรงทางออกตรงนี้นะครับก็ในกรณีที่ผู้โดยสารโดยเดินทางมาที่นี่โดยรถยนต์หรือว่ารถโดยสารประจำทางนี้ครับก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ครับทุกคนนี่ฮะเห็นไหมประตูสี่เห็นไหมครับนี่ประตูสี่ อันนี้คือ food court นะครับ เป็นศูนย์อาหารครับทุกคนนี่ให้ดูครับ ก็จะไปรีวิวครับว่ามีอาหารอะไรบ้างครับทุกคนนี่ฮะ ตรงอาคารตรงนี้นะครับ ทุกคนนี้ครับทางออกประตูหมายเลขสี่ครับที่คนก็จะมีหมายเลขผมว่าน่าจะมีเลขสี่จนถึงอ่าเลขห้าหกเจ็ดเหมือนกันนะทุกคนก็เป็นทางเชื่อมต่อไปยังนี่ครับอ่ากำแพงเพชรหรือว่าที่สวนจตุจักรครับครับทุกคนตรงนี้นี่ครับ เราไปดูครับว่าศูนย์อาหารที่นี้ครับมีอะไรน่าสนใจบ้างครับนี่ฮะ อืม ก็อันนี้มีเป็นพวกขนมปังนะครับทุกคนนี่ครับ ที่นี่ใช้เงินสดหรือว่าคูปองครับ ทุกที่เงินสดเลยใช่ไหมครับไม่ใช่คูปอง โอเคทุกคนก็ศูนย์อาหารที่นี่นะครับ ก็เป็นการใช้เงินสดนะครับยังไม่มีระบบคูปองใช้นะครับทุกคนนี่ครับเพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็คือก็ยังใหม่อยู่ครับทุกคนก็ยังใหม่อยู่ครับร้านค้าอาจจะยังไม่เยอะนะทุกคนครับแต่ว่าในอนาคตครับผมว่าที่นี่นะครับโดยเฉพาะเดือนหน้านะครับช่วงสงกรานต์นี่ครับที่นี่น่าจะคึกคักมากเลยฮะ นี่ครับก็ ดีอย่างหนึ่งครับก็เป็นการใช้เงินสดครับไม่ได้ใช้คูปองหรือว่าเป็นคีย์การ์ดครับนี่ครับเป็นการ์ดนะครับในการชำระสินค้าที่นี่ครับนี่ฮะ ดูน่าอร่อยด้วยทุกคนนี่ครับมีข้าวขาหมูข้าวหมูแดงครับ มีพวกน้ำดื่มบริการนี่ครับเห็นไหมครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับทุกคนร้านค้าก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณสิบกว่าร้านนะทุกคนยังไม่เยอะครับครับสิบกว่าร้านแล้วก็เก้าอี้นี่ครับก็เพียงพอสำหรับ ผู้โดยสารที่จะมานั่งนะทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับดูสะอาดดูโอโถงดีมากเลยครับนี่ครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับพามารีวิวนะครับพามาดูนะครับพามาแนะนำพามาดูขั้นตอนนะครับในการเดินทางมายังสถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อครับของ รถไฟระยะไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนืออีสานใต้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ทุกคนก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน